นี่ก็แสดงชัดว่าให้ ทักท้วงตน และให้พิจารณาตน จนรู้ว่ามันจะต้องทำอย่างไรต่อไป นี่ผู้ทักท้วงที่ดีมันกลายเป็นอยู่ที่นี่ เพราะว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแก่ตน อัตตนาหิอัตโนคติ ตนนั่นแหละเป็นคติแก่ตน มันเป็นคติแก่ตนหมายความว่าเป็นแบบฉบับเป็น ตัวอย่างที่ดีเป็น แนวสำหรับ จะพินิจพิจารณา ให้ถูกต้องตนเป็นคติแก่ตน นั่นจึงต้องโจทย์ท้วงตนด้วยตนและพิจารณาตนด้วยตน แล้วตนมันก็จะเป็นที่พึ่งให้แก่ตนได้ มันเต็มไปด้วยคำว่าตน นี่ให้สรุปไปทีหนึ่งก่อนว่า มัน ต้อง มีตนเป็นผู้ทักท้วงตน ตรงนี้มันก็ต้องขอแทรก คำอธิบายที่คำว่าตน ในที่นี้ เพราะเราได้ยินคำสอนทั่วไปเป็นหลักตายตัวลงไปแล้วว่าทุกอย่างไม่ใช่ตนทุกอย่างเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตน แม้แต่สิ่งที่คิดนึกได้รู้สึกได้เป็นปัญญาเป็นวิชาเป็นอะไรก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งไม่ใช่ตน แล้วจะเอาตนไหนมา ตักเตือนตนมาโจทย์ท้วงตน มันก็เป็นคำพูดที่ ทำให้ รวนเร่กำกวมไปมา นี่ขอให้รู้ว่า ต้องแยกออกเป็นภาษาธรรมเป็นภาษาคนอีกนั่นเองถ้าภาษาคนก็ว่ามีตนเราก็มีตนอยู่ตลอดเวลา เพราะเรามีตนที่จะทำผิดอยู่แล้วมีตัวกูที่จะ ทำผิดทำชั่วหรือจะมีความทุกข์อยู่แล้วมันมีตนอยู่อย่างนั้นแล้ว นี่ไม่ต้อง มีใครมาช่วยให้มีอีกแล้วมันมีอยู่เอง ที่เมื่อพูดว่ามีตนเป็นที่พึ่งแก่ตนมันก็หมายถึงตนตามที่ตนจะมีนั่นแหละ มีไปก่อน ให้รู้ว่าตนนี้จะเป็นที่พึ่งแก่ตนเป็นคติแก่ตนแล้วก็ทำให้ดียิ่งๆขึ้นไป มันก็ค่อยๆฉลาดขึ้นไปฉลาดขึ้นไปจนกระทั่งรู้ว่าไม่ใช่ตน ความรู้นั้นมันก็เป็นที่พึ่งได้ ถึงที่สุดเหมือนกัน มันก็จึงสอนว่าถ้าจะมีตนกันแล้วก็เอาธรรมะเป็นตนอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นตนเลย เอาความถูกต้องเป็นตนอย่าเอากิเลสเป็นตน พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัส ไว้เป็นคู่กันอีกทีหนึ่งว่า มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็น สรณะก็มีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นสรณะ หมายความว่าความหมายที่แท้จริงนั้นเอาตนเป็นธรรมเอาธรรมเป็นตน ถ้าจะมีตนกันนะถ้าไม่อยากมีก็ตามใจก็ไม่ต้องมีก็พูดว่ามีธรรมเป็นที่พึ่งเสียก็แล้วกัน แต่ถ้าอยากจะมีตนมันยังละไม่ได้ก็เอาตน ที่เป็นธรรมนั่นแหละมาเป็นที่พึ่ง แต่ในกรณีนี้มาสำหรับมาโจทย์มาท้วงมาพิจารณา ใครจะมาช่วยพิจารณาให้ได้ ถ้าไม่เรียกว่าตนจะเรียกว่าจิตมันก็จิตนั่นแหละพิจารณา และจิตน่ะจะเป็นสิ่งที่ทำผิด จะได้รับทุกข์ และจิตนะก็ต้องมาเป็นผู้พิจารณามารู้สึกตัวเอง ความเข็ดหลาบในความเจ็บปวดมันทำให้จิตนี่ หมุนไปในทางที่ถูกต้องยิ่งขึ้นทุกทีมันเป็นอัตโนมัติได้ในตัวมันเอง เอาเดี๋ยวนี้เป็นอันว่าเราจะมีธรรมเป็นตน แล้วก็มีตนเป็นผู้ทักท้วงตนโจทย์ท้วงตน คือทำที่พึ่งให้กับตนกันแล้ว ก็จะได้พูดถึงการทักท้วงโดยตรงต่อไป ผู้ทักท้วงที่ดีนั่นคือตนที่ประกอบอยู่ด้วยธรรม นี่ก็ดูกันว่ามันทำอะไรที่จะ มาเป็นผู้ทักท้วงที่ดี นี่ก็ต้องอาศัยหลัก ที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ ซึ่งมีกล่าวไว้ว่า สังขาเยกังปฏิเสวติ พิจารณา ดูแล้ว จึงเสพนี่อย่างหนึ่ง สังขาเยกัง ปฏิคมติ นี่พิจารณาดูแล้ว อดกลั้นเสีย นี่อย่างหนึ่ง สังขาเยกังปริวัติเชติ นี่พิจารณาดูแล้วเว้นขาดเสีย อันสุดท้ายสังขาเยกังวิโนเทติ พิจารณาดูแล้วบรรเทาเสีย อย่างหนึ่ง รวมเป็นสี่อย่าง เราดูกันทีละอย่าง ให้เข้าใจได้ดีขึ้น ธรรมะข้อที่หนึ่ง ที่จะเป็นผู้ทักท้วงว่า พิจารณาแล้วเสพ ภาษาบาลีใช้คำว่าเสพ หรือเสวนา คือเสพคือคบคือบริโภคคือเกี่ยวข้องด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าเสพ ในโลกนี้มันมี ของหรือมีธรรม อยู่พวกหนึ่ง ซึ่งพิจารณาดูดีแล้วจะเห็นว่าควรเอาด้วยควรเสพควรคบควรมีควรอะไร หรือว่า ของที่มันมีอยู่ในโลกนี้บางอย่างนั่นนะ ถ้าไม่พิจารณาแล้วมันก็ ไปเสพข้าว อย่างนี้มันก็เป็นอันตราย ของพวกนี้ต้องพิจารณาด้วยดีก่อนและจึงเสพ ท่านระบุ ไว้เป็นเรื่องของ ปัจจัยสี่ ที่พูดถึงคำว่าปัจจัยกันบ้าง คนที่ไม่เคยศึกษาธรรมะหรือเคยเพิ่งบวชเพิ่งบวชอย่างนี้ ได้ยินคำว่าปัจจัยก็จะไปนึกถึงสตางค์เงินเนี่ยปัจจัย ที่จริงคำว่าปัจจัยนั้นไม่ได้หมายถึงเงิน ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สตางค์ทำนองนั้น ปัจจัยก็หมายถึง สิ่งที่ ช่วยเหลือปรุงแต่ง สร้างสรรค์อะไรให้มัน เกิดขึ้นมาหรือตั้งอยู่ได้หรือมีความผาสุกอยู่อย่างนั้นเรียกว่าปัจจัย มันเป็นเครื่องเกื้อหนุนอย่างนั้น ที่เกี่ยวกับภิกษุสามเณรก็ระบุชัดเลยว่า อาหารอย่างหนึ่ง จีวรคือเครื่องนุ่งห่มอย่างหนึ่ง เสนาสนะเครื่องใช้สอยที่อยู่อาศัยนี่อย่างหนึ่งแล้วก็ ยาแก้โรคอย่างหนึ่งนี่เรียกว่าปัจจัยนั่นมีอยู่สี่อย่าง ทีนี้วินัย มีอยู่ชัดว่าไม่ให้ภิกษุรับเงินและทอง ที่ชาวบ้าน เขาก็ถวาย ปัจจัย ไม่ได้ถวายเงินและทอง ก็ถวายปัจจัยที่จำเป็นกับชีวิตสี่ประการนั่นแหละ ตามที่วินัยอนุญาตให้ก็ถวายได้ ส่วนเงินทองนั้นไม่ได้ถวาย เขาไป ไว้ที่ผู้จัดการคนใดคนหนึ่งฝากไว้ให้จัดการ แต่ก็มาบอกภิกษุว่าเดี๋ยวนี้ได้ถวายปัจจัย สี่ อย่างที่ควรแก่สมณะบริโภค มีมูลค่าเท่ากับเท่านั้นบาทเท่านี้บาทเป็นต้น เขาไม่ได้ถวายเงินก็ถวายปัจจัยมีมูลค่าเท่านั้นเท่านี้ ที่มันฟังลวกๆฟังผิดๆถวายปัจจัย เราสำเร็จเป็นเงินที่ฝากไว้คนสับพร่าไม่รู้ อะไรไม่ดูให้ดีมันก็คิดว่า เงินนั่นคือปัจจัย เงินคือปัจจัยก็ถูกในความหมายอื่น แต่ในกรณีนี้ก็หมายถึงไอ้สิ่งที่จำเป็นแก่ภิกษุสามเณรสี่ประการ ก็ถวายปัจจัยอย่างนั้นแหละ เท่ากับค่าของเงินเท่านั้นเท่านี้ มันต้องการเมื่อไรก็ไปเรียกเอาวัตถุสิ่งของมีค่าเท่านั้น ที่ตามที่กำหนดไว้นั้นจากคนนั้นคนนี้ที่เขาได้สั่งไว้มอบไว้ มันปัจจัยไม่ใช่เงิน โดย ความหมายในที่นี้ ปัจจัยคือเครื่องเกื้อกูลแก่ชีวิต เป็นอยู่